คำหนึ่งวาจาใดกล่าวคำไม่สุภาพทีมงานศรรามขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
นะครับ
ครับผม อย่าลืมครับสวดมนต์ข้ามปีพร้อมกันนะครับ ลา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 ศรรามขอลา ลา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 นางเอกขอลา สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ
ให้พระเอกศรรามเรากล่าวคำก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปครับไอ้หนูพูดก่อนลูกหนูพูดก่อน
ครับก็
ไอ้หนูพูดก่อนนะครับ
ผมศรรามนะครับขอเป็นตัวแทนของชาวคณะนะครับกล่าวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับก็จะเข้าสู่ปีห้าเก้าแล้วนะครับสำหรับ
ไปยืนให้เรียบร้อยหนูยืนเลย
ปีใหม่นี้นะครับก็ขออวยพรให้แฟนคลับศรรามน้ำเพชรนะครับทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็สิ่งใดที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ดีไม่น่าจดจำนะครับก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่าปีห้าแปดนะครับ เตรียมพร้อมต้อนรับสิ่งดีๆหรือว่าเริ่มทำสิ่งใหม่ในปีห้าเก้ากันดีกว่านะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไปฉลองสังสรรค์ที่ไหนนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอดการเดินทางทั้งไปและกลับนะครับความสุขเกิดขึ้นได้ที่ตัวเรานะครับเมื่อเรามีความสุขแล้วก็อย่าลืมส่งต่อความสุขให้กับคนรอบข้างหรือคนที่เรารักด้วยนะครับ
อ่ามหาเลิกมหาชัยเลยครับตอนนี้
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ มีความสุขกันมากๆครับ
ครับผม
เอาไปเลย มีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ
เชิญนะครับร่วมสวดมนต์ข้ามปีกับทีมงานชาวนาศรรามน้ำเพชรเลยนะครับเรียนเชิญทุกคนเลย
ทางด้านประรำพิธีทางด้านข้างโบสถ์เลยนะครับ
ครับผม
หลวงพ่อยิ้มนะครับ สวัสดีปีใหม่ชาวไทยทุกคน
ขอให้รัก ทีมงานศรรามน้ำเพชรกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนเลยนะครับ
ใช่ โย ใช่โย ใช่โย อย่าลืมว่าไปสวดมนต์ข้ามปีครับสำหรับปีนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับเดินทางกลับไปบ้านปลอดภัย สวัสดีครับทุกท่าน
นะ สำหรับเชือกสายสิญจน์ ที่พันตัวโยมไว้ โยมอย่าพยายามดึง เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์คือกรรไกร นะตัดให้ แล้วพยันพยันนะครับพยันที่อยู่บนหัวโยมบนศีรษะของโยมซึ่งเป็นพยันท้าวเวสสุวรรณปกป้องคุ้มครองภัยโยมติดรถ นำไปพับติดกับใส่กระเป๋าสตางค์ติดรถติดหน้ารถการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ผีพูดผีปีศาจคุณไสยต่างๆนะพยันนี้ได้รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อรวย นะฮะหลวงพ่อพูน นะครับเรียบร้อยแล้วนะที่อยู่บริษัทเราไม่ต้องแย่งกันให้เสร็จพิธีก่อน ช่วงนี้ก่อนที่จะกรวดน้ำรับพร ให้โยมเปิดหนังสือไปที่หน้าที่สาม ที่เขียนว่าคำนำ นะโยมนะเขียนว่าคำนำ